จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของมากิต้านะคะ ตอนนี้นะคะพี่เอ็นเดียนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชุมพลโลหะกิจ แปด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 
คุยกับใคร
นะคะ
เข้าด้วยได้ไหมล่ะ
ตกไหม ฮะ ตกไหมแปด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 
เข้าด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
สี่ตัว สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ คุณเขียวก้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้
เกี่ยวก็รอยเรื่องเล่าอันนี้อันนี้ซากอะไรคะ
ใช่ตอนนี้เราที่ ไหนอ๋อขอโทษค่ะ เมื่อกี้เช็ด
<laughs>
เช็ด เช็ดของค่ะ
บอกเลยว่าเราเรียว
ค่ะ เราเลียว อันนี้เราก็ตอนนี้เป็นซุ้ม
เรียวมาก ไม่ใช่ซุ้ม ตอนนี้เขามีมุม มุมพักผ่อนสำหรับลูกค้า
ของลูกค้าโดยตรงนะคะ เพราะเราใช้เป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะคุณชาติ ขอบพระคุณมาก
เหมือน เหมือนกับเป็นต้นแบบ
แบตเต็มหมดเลยไหม
อันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นต้นแบบจุดแบบว่า
อืม อันนี้มันไซส์สองสองใช่ไหม
จุดถ่ายรูปได้นะมุมหนึ่ง
เหรอ อันนี้มีแบตเนาะ
อันนี้เขากำลังปรึกษากันอยู่
อ่าโอเค
เพราะว่าวันนี้เราจะมีสินค้า ตัวใหม่ๆ แปลกๆ ที่มีที่เราที่แรก
ใช่
มันก็เลยเกิดมุมฮารุฮาราแบบนี้
ใช่มุมจิบกาแฟป๊อปคอร์นเบาๆเบาๆ แล้วก็มีเสียงเพลงกล่อม หรือว่าลูกค้า
กล่อม
นั่งรอ
นั่งรอเสร็จรับประกัน
ใช
นั่งร่ อเทสเครื่อง
ใช่
นั่งรอเวลาไปรับของเช่าก็ได้นะ
ใช่
อือฮึ
แล้ว นั่งลงมุมนี้เลย เรามีโซฟาสวยๆ แล้วก็
นิ่มนิ่มเมื่อวานกระโดดแล้ว
นิ่มๆ อืม
ลองแล้ว
แล้วอ่ะพี่เกี่ยวก้อยแล้วมี
อย่างแรก อย่างแรกก่อน
อย่างแรกเราจะคือไมโครเวฟนะคะตรงนี้
เดี๋ยวเราค่อยบอกรายละเอียด
ค่ะ ไมโครเวฟตรงนี้
ฟังสเปค สเปคเป็นไงคะ
โอเค รุ่นนะคะ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จี นะคะ ตัวนี้ใช้เป็นสี่แบตเตอรี่ สี่สิบ โวลต์นะคะ
อ่าฮะ
อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดไปเนาะ
เปิดเปิดยังไงอะ ตายแล้วมันนอกด้วย อุ้ยเปิดข้างคุณแม่คะ
เปิดข้าง โอ้
ปาร์ตของใหม่ อย่าเพิ่งขำ อย่าเพิ่งขำดูในไลฟ์อย่าเพิ่งขำ
อย่าอย่า เห็นไหม
เห็นไหมสกปรกไหมล่ะ ไม่
ไม่
เช็ดแล้ว
คิดแล้ว อันนี้ตรงนี้นะคะ ก็คือไมโครเวฟ เดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูเนาะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสาธิตให้ดู ตอนนี้ให้เด็กวิ่งไปซื้ออุปกรณ์อยู่
อุ้ย เมื่อกี้คือเขาทำไปป๊อปคอร์นไปไม่ใช่เหรอได้กินเนี่ย
ทำ ทำแจกลูกค้าไปแล้วเมื่อกี้ห่อหนึ่ง
อืม แล้วก็จะมี
มันก็เลยไม่พอไง ใช้ไฟได้เท่าไหร่ก่อนแม่
อ่า
ยังไม่อธิบายให้เขาฟังเลย
ไหน ใช้ไฟอะไรคะรายนี้ใช้แบต สี่สิบ โวลต์ค่ะ
อ่า
แบต สี่สิบ โวลต์นะคะ ตรงนี้นะคะ
แม่เราไม่ค่อยรู้เรื่องสเปค เรียกคนที่รู้สเปคมาคุยปะล่ะ
ใช่ พลังงานไมโครเวฟ ห้าร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบโวลต์สามารถ
เนี่ย เราเราก็กักอย่างเงี้ย
อุ่น อ่ะ ไม่เป็นไรเราเลียวอ่ะ
อ่า เราเลียว ให้คนที่รู้มาพูดไหม หรือว่ารอตอนเขามาสาธิตดี
อ่ะ ใคร อ่ะ ผู้รู้ดีกว่ามาชาติมาเลยค่ะ
เอ อ เชิญพี่ชาติค่ะ คานเข่าเข้ามาด้วยค่ะ คานเข่า คานเข่า
สวัสดีค่ะ
ฮันแน่
มามา
อ่ะเดี๋ยวเรามอบไมค์ก่อนมอบไมค์
อันนี้คือเป็นรุ่นไหนคะ
ดูนี้เหรอดูรุ่นผมจำรุ่นไม่ได้
อ่ารุ่นเอ่อ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เอ็ม ดับเบิลยูศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่า
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จี นะคะ ตรงนี้การใช้งานสะดวกสบายไปสายแคมปิ้งก็สายได้
ครับ
เนาะ ตรงนี้
ตัวนี้
ชาติกระเถิบเข้าข้างในนิดนึงค่ะ อ่าแหละตอนนั้นได้ไม่เป็นไร
อืม
เรายังไม่เน้น
อืม
ตัวนี้จะปรับไฟได้นะครับ ปรับความร้อนได้สองระดับมาห้าร้อยวัตต์กับสามร้อยห้าสิบวัตต์ ครับ
ปรับคือว่าเราเร่งตรงนี้ใช่ไหม
เออกดปรับตรงนี้เลยครับ
กดปรับตรงนี้ได้เลยแล้วมันจะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ว่าขึ้นตรงนี้
ใช่ครับมันจะมีห้าร้อยวัตต์
อ่าห้าร้อยอ่ะขึ้นนี้
เนี่ยครับ ห้าร้อยกับสามร้อยห้าสิบวัตต์
อ่าขึ้นแล้วตรงนี้อ่ะแล้วเราไม่เอาก็ไปห้าร้อยอ่ะแล้วก็ปรับขึ้นมันจะมี
ใช่ครับ แล้วก็ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเวลาครับ
กี่นาทีที่เราจะอบ
ใช่ใช่ครับนี่ก็จะปรับเวลา
ใช่ไหม กี่นาทีที่เราจะอบตรงนี้แล้วตรงนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับ ต้องการกี่นาทีก็อันนี้จะเป็นปุ่มหยุดครับ
ปุ่มหยุด
เผื่อในระหว่างแบบที่เรากำลังเวฟอยู่อะไรเงี้ยครับเราอยากจะเปิด
อ่า
ตู้อะไรเงี้ยครับเราก็กด
กดหยุดไป
stop ตรงนี้ก่อนใช่ครับ
stop ไปก่อนเนาะ
ใช่
อ่า
สมมุติว่าเมื่อเราตั้งตั้งเวลาได้แล้วนะครับ
อืม
เราก็กด run เครื่อง
อ๋อ
ใช่เนี่ยครับแค่นี้เองเครื่องเขาก็จะทำงานนะครับ
แล้วมันก็เห็นเห็นไหมเห็นไฟ เห็นไฟข้างในไหม
ถ้าเราอยากหยุดเนี่ยครับ
เห็นไหมคะคุณเกียวก้อย
เห็นค่ะเห็นค่ะ
พอเรากด stop เขาก็จะหยุด
จะหยุดของเขานะคะ
ใช่
อันนี้สามารถ อันนี้แบตสิบสี่สิบโวลต์นะคะสามารถใช้ก้อนเดียวก็ได้
เนี่ยครับเราก็ทำงานต่อ ใช่ครับ
หรือสองก้อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะดึงไฟทีละก้อนครับ
อ๋อ เขาจะดึงไฟทีละก้อนของเขาก็เหมือนสำรองไว้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ต่อไปคือเครื่อง อ่าหยุดก่อนค่ะ ตอนนี้เครื่องดริปกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่จะเป็นตัวกาชงกาแฟครับ
เครื่อง อ่า ตอนนี้เครื่องดริปกาแฟรุ่น ดี ซี เอ็ม ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็นใช้ไฟ
นะครับ
สิบสอง โวลต์ หรือสิบแปดโวลต์ก็ได้นะคะ
ใช่สิบแปด ใช่ครับ
จะมีแบบตรงนี้เขาเรียกว่าเคี่ยวเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้วงจรคงไม่ซับซ้อนเราเข้าได้
ไม่ซับซ้อนได้
ครับ
อืม อันนี้เครื่องดริป
นี้เขาจะใช้กาแฟได้สองแบบครับทั้งแบบผงแล้วก็แบบแคปซูลครับ
อ่า อ่ะอย่าเปิดให้ดู
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบผงที่เราใส่ไปแล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ใส่ไปแล้วเพราะเราอยากจะ
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวก้อยไปเป็นนางแบบให้
อ่า เดี๋ยวเราจะดันดริปให้อ่ะระวังระวังนะคะเออหยดค่ะนะคะ
หยดค่ะ
ระวัง
กี่เด้กี่เด้
อ่า
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะร้อนค่ะร้อนค่ะร้อนค่ะเอากลับก่อนค่ะร้อนค่ะไม่มือเนี่ยค่ะร้อนค่ะ
เห็นไหมคะ อ่า อืม
อ่ะใส่ตรงไหนคะ
อ่า ปิดก่อนค่ะ ปิดแล้วก็
เอาปิดก่อนค่ะร้อน
อ่าใส่ไปนะคะ
อ่า
ตรงนี้ แล้วก็มีถ้วยนะคะ จะมีถ้วยกาแฟรองไปแก้วไป
ครับนี้จะมีแก้วมาแถมมาด้วยครับถ้าซื้อเครื่อง
ตรงนี้ อืม แล้วก็จะมีกาน้ำ
เป็นกาน้ำร้อนกาต้มน้ำ
กาน้ำร้อนรุ่นล่ะคะ เค ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จี นะคะ
ครับ
ตัวนี้ เป็นกาใช้แบบแคมปิ้งเหมือนกัน หรือว่าอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใส่แคมปิ้งครับ
เพื่อความสะดวกสบายของคุณลูกค้า
ไข่ต้มได้นะ
ได้แล้วเปิดตรงนี้นะคะ
ได้ครับ
ตรงนี้
อ่า
ไข่ต้มได้
ใช้งานได้จริงนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้หลอกนะเดี๋ยว
ครับ
confirm เรื่องไข่ต้ม
ใช่
test แล้ว
อันนี้ก็ใช้แบตกี่ก้อน
test มาแล้วฮะ
เมื่อเช้ากินมาม่าไข่
คะ
ตัวนี้ใช้สองก้อนครับ
ต้ม
ตัวนี้ต้องใช้สองก้อนใช่ไหมคะใช้แบตเท่าไหร่
ใช่เขาก็จะกินไฟทีละก้อน
สี่สิบโวลต์
สองก้อน
ใช่สี่สิบโวลต์สองก้อน
ครับ
เพราะว่าแรงดันพวกต้มน้ำต้มอะไรมันเหมือนต้มจริง
ใช่
เหมือนเราที่ไป
ครับ
อ๋อต้มสูง
งานเกษตรแฟร์ จำได้ไหมเราไม่มีอะไรกินเรากินมาม่าค่ะ
จำไม่ได้เลยกินอย่างเดียวถึงถึงต้องเสร็จแล้วอะ
แล้วก็จะมี ลำโพงไอ้นี่นี่คะ
ลำโพงบลูทูธ
ใช่เป็นลำโพงบลูทูธครับ
บลูทูธ ต่อกับบลูทูธนะคะ แบตใช้
ต่อยู เอส บี ได้นะ
อืม
ใช่ตัวนี้ยู
แบตใช้สิบแปดโวลต์
เอส บี ได้ ใช่ครับ
สิบแปดโวลต์
ตัวนี้จะใช้ได้สิบสองกับสิบแปด
อันนี้เห็นเปิดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ยังไม่หมดเลย
ใช่
ยังไม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ก็แบตก้อนหนึ่งถ้าสิบแปดโวลต์ถ้าอยู่แบบเปิดเสียงไม่ได้แบบดัง
ยังยังเราเสียบแฟลชไดรฟ์เอาตัวนี้
ดังมาก
สุดอะไรเงี้ยครับก็อยู่ได้ครึ่งค่อนวันอะไรเงี้ยสบายเลย
ครึ่งห้องวันสบาย
อันนี้ไงเรา test อยู่
ใช่ ใช่ครับ
ใช่เพราะ
อันนี้ test อยู่
เพราะว่าพี่เห็นเปิดตั้งแต่เช้าละ
ร้านเปิดอ่ะ
อืม
ใช่
เปิดตั้งแต่ตอนร้านเปิดจริงๆ
เออแต่ว่าเขาเปิดค่อยๆเบาๆมันจะได้ไม่กินแบต
อืมใช่ใช่ครับ
อันนี้เราก็เปิดสูงเข้าไป
ฮะ
พอเหอะ
อ่าแล้วก็
เดี๋ยวไลฟ์จะไม่จบ
เราก็เบาๆนิดนึงเบาค่อยๆ
ครับ
เบานิดนึงเดี๋ยวก่อนจบไลฟ์ค่อยหนัก
เหมือนเหมือนเราอยู่ coffee shop ทั่วไปเนาะ
อ่าตอนนี้ร้อนอ่ะ
อ่ะร้อนเราเปิด
ร้อนเปิด
มี
พัดลม
พัดลม
แบตปะล่ะ
อ่าแบตอ่ะขอแบตหน่อยค่ะ
ตัวนั้นสิบแปด
อันนี้ใช้กี่โวลต์คะกี่โวลต์
เอาสิบแปดค่ะอันนี้สิบแปดนะคะ
อ่าจะเป็นแอล
แปด
เอ็กซ์ ที ครับ
เดี๋ยวนะ
อืม
จะใช้สิบแปดโวลต์
เดี๋ยวนะเราเก็บอันนี้ก่อนเพราะว่ามันแรงจัดเดี๋ยวมันจะเพลว อุ้ยแหกแหกค่ะ เราไม่ใช่แค่ทำลายอย่างเดียว เดี๋ยวถ้วยมาม่าฟั่ม เย็น
เห็นไหม
ใช่ครับ
กล้องเห็นเราไหม
ต้องเห็นสิเห็นเห็นนี่ไง
เห็น
อืม
อ๋อไม่
ใช่ไหม
เห็นเห็นไหม
เห็นว่ะ
เห็นไหมอ่ะ
หลุดกล้องหลุดกล้องไหมไหมพัดลม
ไม่เห็นติดกระตุนแน่
อ่าหลุดเราหลุดกล้องนะอย่าหลุดกล้อง
เราหลุดกล้องนะอ่ะพี่ชาหลุดได้
อ่าเห็นไหมคะ อ่าอันนี้ก็คือระดับใช่ไหมคะพี่ชาติ
ตัวนั้นจะปรับสายครับ
ปรับสายโอเคเราปรับสาย
ใช่ครับ ถ้าระดับจะอยู่ด้านบนนะครับปุ่มเล็กด้านบน
อืม อ่าเราปรับสายเห็นไหมคะ
ใช่ ใช่สายได้
เย็นนะคะ
ใครๆก็ไม่รักฉันขนาดพัดลมสายหน้าเลย
อืม
ร้องเพลงอะไรคะ
ปรับได้สายนี้คือโอ้โหกี่องศาเนี่ยเยอะเลยนะ
ตัวนี้ประมาณร้อยแปดสิบประมาณเนี้ยครับ
ร้อยแปดสิบองศา
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อืมแล้วก็มีระดับของเขาค่ะ
สายนี้จะเป็นความแรง
ความแรงของเขาดูผมดูผมของอินเดีย
สามระดับ
นี่นี่ดูผมป้าจะได้ทำให้ดู
นะคะ
ปักหัวลงมาสิแม่ เออนี่เห็นไหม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 
เออเห็นไหมไม่กระดิกเลย
เป็นไง ไม่ดิกเลยไกลเกิน
อืม
<laughs> ไม่พูดเล่น
แต่มันตั้งเวลาได้นะหนูเห็น
ตัวนี้ก็จะใช่ตั้งเวลาปิดได้ครับ
ตั้งเวลา
สามารถ
ใช่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็สี่ชั่วโมงปิดเครื่องครับ
ได้ใช่ อืม
โอ้แบบนอนเต็นท์นะเนาะเปิดพัดลม
เออ ใช่
ใช่ใช่ครับ
ตั้งชั่วโมงไว้เรามีเพลงคลอเบาๆ
แล้วคือว่าปลอดภัยด้วยตรงนี้การใช้แบตเตอรี่ตอนนี้มาแรงมากนะ
ใช่ครับ ครับ
ถูก
เราใช้กับอะไรก็ได้ถ้ามีแบตแล้วตรงนี้เราสามารถซื้อเครื่องเปล่าได้ตรงนี้ใช้กันได้เลยไม่ว่า
ครับ
จะใช้เครื่องมือได้ด้วยนะบัตรพวกนี้
ใช้กับรวมกับเครื่องมือได้โอเคปิดครับ
อ่ะปิดครับ
อืมอ่ามาเรามาสาธิตดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ชาติช่วยสาธิตเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนนะคะอันนี้เราก็มาเมาส์กันตอนหลังว่ามันคืออะไรยังไงก่อน
อืม อืม อ่ามาเดี๋ยวเราจะทำป๊อปคอร์นดีกว่าเรามา
แม่อักระมาเต็มพร้อมก่อน
ป๊อปคอร์น โอเคอ่ะพี่ชาติ แกะเลยครับ อันนี้แบตเหลือสองขีดได้นะคะ
ได้ได้อยู่ครับ
ได้อยู่แบตสองขีดได้อยู่ อืม อ่าเปิดเปิดตรงนี้ โอเคใส่เข้าไปก่อนเลยนะคะเห็นไหมคะ
ครับ
เห็นหรือเปล่า กล้องเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเราจับกล้องให้นะคะ ทำหลายตำแหน่งงง
มาค่ะ
ค่ะ
จับกล้องให้หน่อย อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยเนาะ
อ่า
ใช่ครับใส่เข้าได้เลยครับ
อืม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอยากเห็นด้วยค่ะโอเค
อ่า อ่าใส่เข้าไปเลยเนาะ แล้วก็ปิดใช่ไหมคะปิดเลย
ครับ ปิด ครับ
แล้วก็
เปิดตัวเครื่อง
ทำยังไง
เปิดตัวเปิด
ครับ
ก่อน
ตัวเครื่องตรงนี้
ใช่ครับ
เราใช้กี่โวลต์คะ
ห้าร้อยวัตต์ครับ
ห้าร้อยวัตต์ แล้วก็
ปรับยังไง
สักสามนาที
เวลา สามนาทีก็คือ
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สามนาทีนะคะ ที่เขาบอกมา โอเค
นะครับ
แล้วก็กดปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วก็กดนี่ครับ
กดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปไหนคะ
เนี่ยครับ
อ่ะ นี่ไงคะ ป๊อปคอร์นไปแล้วค่ะ
อ๋อ
สามนาทีเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้ารอไปก่อนนะคะ สามนาที
อ่ะขณะรอค่ะขณะรอทำยังไง
ครับ
ขนาดรอ เรามาดริปกาแฟ
เรามีนี่นี่นี่
ไหน
หันหน้าขณะรอเรามีอะไร
อ้าวอ่ะ หันหัน
ขณะรอเรามีอะไร
มีอะไรครับ
เรามีโซฟาให้นั่ง
อืม
คุณจะนอนก็ได้จะเอนก็ได้จะ
สบายสบาย
ครับ
เอี้ยวแอลใครก็ได้เพราะอะไร
นี่
นี่เป็นไง
อุ้ยสบายมากเลยอะ
ขอบอกว่าชุมพลจัดมุมนี้ไว้ให้ลูกค้าแล้ว
ใช่เชิญ
ที่บูธมากีตาร์
เชิญมานั่งได้เลย อุ้ย
คุณลูกค้าสามารถทำได้ด้วยที่มันร้องแล้วอ่ะ
อุ้ยสามนาที ไวมาก
แบตหน้าแบต
ใช่ว่าเรื่องกินเราไวมาก
เดี๋ยวนะ แบตตอน
เรื่องกินเราไวมากไวบวก
ยังยังยังไม่นั่นเดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตก่อน
อ๋อยังไม่ไปอ๋อแบบนี้กระทันหัน
อ่ากระทันหัน โอเค
เมื่อกี้เราเทสไปหลายเครื่องอยู่เนาะ
อ่า เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สามนาที กดปึ๊บ
หรือ
ง่ายๆ ตรงนี้
อ่าเมื่อกี้เราโชว์อวดโชฟาไปแล้วเราอวดอย่างอื่นต่อ
โอ้ย อ่าอ้วน
เราไม่อวดอะไรตรงนั้น
อันนี้เราดริปกาแฟด้วยไหม
อ่ะได้ได้ได้
เนาะ โอเค แล้วก็เปิดปุ่มนี้ อันนี้เราของน้ำเนิ้ม
ใช่ครับ
มาดูใกล้ๆค่ะ
เติมน้ำด้านบนนี้ครับเปิดฝาด้านบน ครับ
อันนี้เติมเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีน้ำกระบุกกระมิกน่ารักน่ารัก นี่ใส่ที่กาแฟ พวกใส่เป็นแคปซูลก็ได้นะ แต่เราใส่เป็นผงก็ได้ เข้าไป เราเปิดปุ่มนี้ อืม อะไรเขียว
เราก็แบบว่า พอกดแบบพวกกาแฟดริปกาแฟคั่วอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นแบบ
ใช่
feel แบรนด์ดังๆเขาว่ารสชาติคือกันขนาด
อืมครับ
ได้อยู่
เริ่มทำงานแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้ว
กาแฟนี่มันมีกาแฟอะไรบ้าง
อะไรคะ
มีมีคั่วแบบไหนบ้างเมื่อกี้เล่นมุกกับน้องมา
พูดอะไรคะ
มันมี อะไรวะลืมแล้วว่า
หืม
มีพวกกิ้งอย่างเงี้ย
คั่วกลิ้งเหรอ
เออมันพวกแบบไหนบ้าง
อ๋อ
ที่เขาเล่นกันได้ยิน
คั่วไปเรื่อยอ่ะ
พวกใครอันนั้นพวกผู้ชายแล้วพวกไปเรื่อยอ่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ย
วิมันพองคุณ
กำลังพอง กำลังพองนะคะกำลังพอง
ครับ
กาแฟกาแฟยังยังดิบอยู่ลองดูดิ
อ่ะกาแฟนี้นี่ดูดูนี้เห็นไหมเห็นไหมคะเสียงได้ยินเสียงป๊อก
มันสะท้อนนะสิ
เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
เป็นเป็นเงาสะท้อนแต่อยากบอกว่าอยากให้อยากอวดแต่ตอนนี้มัน
ใช่ครับ
อ่า
ไม่มีให้อวดเพราะว่ามุมที่เราจัดสถานที่นั่งเนี่ย นี่วิวรถไฟฟ้า
เนี่ยนั่งสบายสบายจิบนะคะ รอเออน้องๆลงใบรับประกันนะคะ
อยากจะถามว่าคุณเคยดูหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหาเธอไหมเก่าเก่า แต่ว่า
<laughs> ก็ยังจะเล่น
รู้รุ่นเลยฮะ
แต่ว่ามุมเรามันได้ไง
อ่า แล้วอย่าลืมนะ อันนี้มีโปรโมชั่นอันนี้เอามากีตาร์มาจัดบูธอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะตอนนี้เรามีโปรดีๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
คุณเกี่ยวก้อย
ครับ
ถูกต้องไม่มีไมค์แต่เสียงดังกว่า
อ่าคุณอ่า คุณเกี่ยวก้อยคะอันนี้ถ้าเราซื้อครบเท่าไหร่คะ
จ้า สองหมื่นบาทเท่านั้น
อืมครับ
สองหมื่นบาทเราได้กล่องตรงนี้เลย เซตหนึ่ง
เป็นครบรอบหนึ่งร้อยสิบป
เซตอลิใช่ไหม
หนึ่งร้อยสิบปีของ
ี
ใช่ครับ
มากิตะนะคะ ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะได้ทั้งนาฬิกา
นี้มากีตาร์ครับ
หมวก
ครับ
นะ แล้วก็เสื้อ
เสื้อมีสองสีนะ
ครับ
จะมีสีดำ
ใช่อันนั้นสีขาวไปแล้วอันนี้สีดำจ้านี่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 
สีดำ เห็นไหมคะโอ้ถ้าได้ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นนะ ได้กลิ่นแล้วนะเนี่ย
ครับ
ได้กินอยู่นะ
อืมหอมมาก
จ้า
โอเค stop
ต่อ
เรียบร้อย กดตรงไหน
กดหยุดนะครับ
อ่า ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หยุดตรงนี้เลย
อ่าเปิดพระอบค่ะ
แล้วก็ปิดตรงนี้
ใช่ครับ
อ่า ปิดเรียบร้อย แล้วก็เปิดพระอบ
เปิดพระอบพบนางป๊อปคอร์นอุ้ย
โอ้ควัน
คุณคะไม่เอาอะไรจับหรอคะมันร้อน
มาแล้วค่ะเขย่ามันหน่อย
นี่
เห็นไหมคะ
ว้า ว
เราเป็นจริง
เราจะได้กินป๊อป
เปิดได้
อ่ะเปิดยังไงอ้าวเปิดอันนี้เปิดแล้ว
เออ
เปิดได้
นี่นี่นี่
นี่ครับ
คุณมันแตกจริงมันเป็นป๊อปคอร์นจริง
เห็นไหม
นี่ไ
ครับ
หอมมาก
ง ผู้ชมเห็นควันไหมคะผู้ชมเห็นควันไหมคะ
ควันเลยนะเนี่ย
อื
อืมอันนี้นะคะ
ม เนี่ย
อย่าลืมนะคะ ค
พนักงานเลยุไซส์นี้ไง
ณลูกค้าสามารถสอบถามมาได้นะคะ ตัวนี้ราคา ถ้ามีลูกค้ามีแบตอยู่แล้ว ตอนนี้ใช้แบตสองก้อนได้นะคะ สี่สิบโวลต์นะคะ
ครับ
อันนี้สั่งได้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะคุณชาติ
ใช่ครับสามารถสั่งกับที่ร้านได้เลยครับ
อ่า สั่งได้เลย
pre-order เท่านั้น
pre order นะคะ สินค้าตัวนี้คือ
ครับ
pre order ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดริปกาแฟนะคะ อุ๊ย
ล้นแล้ว
ล้นแล้วค่ะ
อ๋อน่าจะใส่น้ำมาเยอะเลย่
ใช
เหรอ ปิดก่อนค่ะ
อ๋อเรา drip เยอะไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มาดัดหน่อยนะคะ
ก็ปกติเรากินแบบว่านี่ไงกินแก้วใหญ่ไง
อืม
พอมา drip แก้วเล็กมันก็แบบไม่คุ้นมือบ้างแม่
อืมเติมน้ำเยอะใช่ไหมครับ
น้ำเยอะคือดีไม่ได้เลยค่ะประโยคนี้
เน้นเน้นปริมาณ
ไม่นะสงสัยมันไม่ตรงรูหรือเปล่า
ไม่แต่เมื่อเช้าก็ใส่น้ำน้อยกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
เหรอ
ใช่ใช่
อืม
ตัวนี้เขาจะมีมาตรวัดอะให้เราดูปริมาณน้ำที่เติม
ใช่ใช่ เพราะเมื่อวานล้นที่ร้อยร้อยหกสิบโล
เหรอ อ
อืม
เอ้ยสองร้อยล้น
ืม
วันนี้เติมร้อยหกสิบก็ล้นอีก
ใช่ไหมรถเหมือนกัน
ไม่ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุไอ้คนที่เติมน้ำหรือว่าเครื่อง
ครับ
เราเติมน้ำแหละ
อ๋อไม่ไม่ไม่หนูก็ไม่ค่อยล้นนะปกติ
มันจะล้น อ๋อ มันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ
อ่ะเดินตั้งกล้องค่ะ แต่แดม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 
จะรีบออกมาเป็นอย่างนี้
หอมมากขอบอกหอมมาก
หอมอ่ะ อืม เราเอาแบตออกก่อนเนาะ
หอมจริงอะไรจริงบอกเลย
โอเคอันนี้เราก็รีบเรียบร้อยแล้วตรงนี้ลูกค้าสามารถสอบถามราคาเข้ามาได้เลยนะคะตรงนี้
ถูกครับ
พอดีเราใส่น้ำเยอะไปหน่อย
แก้วใส่ไว้ก็ได้
พอดีเราถนัด
ให้มันหยดใส่
อืม
แต่การกินแบบกาแฟ
แก้วไว้ครับ
อืม
แก้วบิ๊กกันเนาะ
ใช่ใช่ อืม
เนี่ยจากเราจะไลฟ์อย่างเดียวเราก็ต้องทำความสะอาดด้วยประมาณนั้น
ถูกต้อง
อ่าเราอยู่นิ่งๆไม่เป็นอ่ะเรา
เราก็ต้องให้เขาสะอาดสะอ้านน่าทาน
จ้ะแล้วก็หันกดให้กล้องตลอดเวลาไม่เข้าใจ อวดอวด
ปวดก้น
อวดอวดเกิน หยุ่มไว้ก่อนหยุ่มไว้ก่อน
ขอหยุ่มไว้นะ
อืมหยุ่มไว้ก่อน อ่ะเราก็ถึงเวลาไปให้มันนานนิดนึงเราจะได้ไลฟ์ถูกตามเวลาที่เรา
อ่า อันนี้ก็อย่าลืมนะคะ
ทำเป้าหมายไว้
ก็ใช้ประมาณ อันนี้กี่โวลต์สิบสองเออสิบสองกับ
ประมาณ
สิบแปดโวลต์ครับสิบสองโวลต์ได้สิบแปดโวลต์ได้ครับ
สิบแปดโวลต์นะคะตรงนี้ เนาะได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวขอกระดาษชู่นิดนึง
แต่ที่พูดอีกแล้ว เราก็สรรหา อะไรมาเล่นป่ะ เนาะ
เราก็ซุปน้ำ ซับน้ำ
ขึ้นอะไร
โอเคสะอาดสะอ้านละ
จะลงไลฟ์จะจะลงไลฟ์แล้ว
แล้วก็จะมี
ก้อยองลงแล้วนะ
โอเคแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะกาต้มน้ำนะคะ ตัวนี้แต่เรายังไม่ได้ใส่น้ำอ่ะ
อุ้ยก็เอาอันเดียวก็พอเมื่อกี้ก็หกเลอะเทอะไปหมดแล้ว
ไม่เราทำไม่ดีเอง
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละเราทำไม่ดีเอง
เครื่องเขาดีเราไม่ดี
ถูกนี่นี่นี่เมื่อกี้มาถ้ามามุมเนี้ยมันต้องอย่างนี้แล้วนะ
ฮะ
เนี่ยถ้ามามุมเนี้ย
มงลงเหรอ
ใช่ใช่ถ้ามามุมนี้มันต้องอย่างนี้แล้วนะมีมงนะ
อุ้ยมีมงด้วย
เอามาล่ะ
ฉันก็มีอ่ะ
เอามีด้วย นี่นี่นี่
ฉันก็มีมง
ป๊อปคอร์นของจริงอะไรจริง ขอบอกว่า
มงลง
อร่อยด้วย
มงลงเป็นนางงามหรือหมอกหงอคงคะเนี่ย
มง หงอคงค่ะ
ฮะ
ถ้าถ้าถ้าอย่างเราอ่ะเขาเรียกหงอคง
เหมือนหมอคงเลยค่ะ
อ่าถ้าแบบอ่าน้องป๊อปปี้พี่กัญญาอะไรโซนนั้นเขาจะเป็นเขาจะเป็นนางงาม
เอออย่างเงี้ยกระมุก นางงามกระมุกกระมิกกระมิกกระมักนะคะ
นี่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 ให้ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ร้อนร้อนร้อน
เสียดายของค่ะ
นี่นี่นี่เหลืองอะไร
กินหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะกินโชว์หน้ากล้อง
อ่า
โอ้โหมันไม่เห็นไม่เข้ากล้องเนี่ยเนี่ยดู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 
อืม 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 อร่อย
เนี่ยดูเดี๋ยวรูปปากตัวเองรูปปากตัวเองหน้าจอ
อืม
เดี๋ยวรูปปากตัวเองหน้าจอ
ไหน
ตอนนี้เราเริ่มเริ่มไม่คุยกันแล้ว เริ่มกินแล้ว
อืม
เครื่องอันต่อไปมีอันไหนอวดไหม
ก็มีหลายอย่างนะคะไม่ว่าเครื่อง
อันนี้กล่องอะไร
กล่องนี้นะคะจะเป็นพวกเออไขควงกระแทกนะคะ
ไขควงบล็อกเหรอมันมาเป็นเซตนี้เลยเหรอแม่
ใช่ค่ะพร้อมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนชาร์จหนึ่งนะคะตัวนี้สิบแปดโวลต์สามแอมป์นะคะรุ่น
อือฮึ
ดี ที ดี หนึ่งห้าหก
อืม
เอส เอฟ หนึ่ง เจ นะคะ
อ่า
ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นนี้ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆซื้อครบเท่าไหร่คะ
แล้ว สองหมื่น
สองหมื่นได้ชุดบล็อกไอชุด
ชุดบล็อกนี้
ชุดบล็อกนี้ชุดเซ็ตครบรอบ
ครบรอบร้อยสิบปี
หนึ่งร้อยสิบปีแล้วก็จะมีแบตเตอรี่
ใช่จ้ะ อ่าแลกซื้อสิ
แลกซื้อหรือว่าอะไร
โอ้ยฟรี
ฟรีค่ะ เมื่อซื้อ
มันใช่ไหมฟรี
ต้องเป็นแบตเตอรี่เอ่อต้องซื้อพวก
ที่ร่วมรายการ
ที่ร่วมรายการนะที่ร่วมรายการ
อยากรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ได้ เยอะแยะเลย
โบชัวอยู่ข้างนอกไว้ดูพรุ่งนี้
เออเยอะแยะมากเลยตรงนี้
เขามีแยกให้ดูด้วยนะ
อืม
ว่าเป็นงานไม้งาน
สวน
สวนงานก่อสร้างงานช่างไฟ
งานช่าง อืม
เขาแยกมาให้หมดเลย
งานไม้งานอะไรแล้วแต่คุณลูกค้า
สาย ดี ไอ วาย และแม่บ้านก็มี
มีเยอะแยะตรงนี้เยอะมากอันนี้มากิต้าจัดใหญ่
อืม เขาจัดสุดมากปีนี้จัดสุด
จัดสุด อืม
สุดจัดประหลัดบอก
แล้วก็ แถมแบตเตอรี่ซื้อเท่าไหร่ห้าพันบาทขึ้น
น่าจะมีจำไม่ได้โปรเขาเยอะมากมารอบนี้
โปรเยอะ โปรเยอะจริงๆ
แต่ว่ามีทั้งแลกซื้อมีทั้งแถมไปเลยฟรีๆ
แลกซื้อ เนี่ยคุณลูกค้าซื้อนะสองหมื่นน่ะ ไม่ผิดหวังนะ
นาฬิกาก็หลายหลายพันเจ็ดพันมั้ง
นาฬิกา อืม
นาฬิกาเจ็ดพันแล้วหมวกไม่ใช่หมวกกะโหลกกะลาเขาบอกเป็นพิมพ์ลายนูนนะคะ
หมด พิมพ์ลาย พิมพ์ลายนูน
เชแรน
อันนี้นะคะ ตัวนี้นาฬิกาตัวนี้เลย หนังอย่างดีเลย
ถ้าใครอยากรู้ว่านูนแค่ไหนต้องมาสัมผัส
มาสัมผัสสินค้าได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็
ต้องมาจับที่เรา
มาดูเลยมาดูเลยนะคะตรงนี้
ต้องมาจับที่เรา
อืม
ใช่ไหม
จับเราค่ะ
อ่าจับเราจับเรา
ไม่ได้จับสินค้าค่ะ
<laughs> เราต้องการลวนลาม
เอ่อ
แล้วก็จะมี
อุ้ย
ภายในบูธของเราเนี่ยก็จะมีสินค้าหลายตัวมีทั้งดอกมีทั้งใบเนาะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นนี้ด้วยนะอุปกรณ์สิ้นเปลือง
ใช่
อ่า
ไม่ว่าจะลวดผูกเหล็ก
อ่า
นะ แล้วก็เป็นไอ้
อ่าใบตัดใบเจีย
ใบตาดใบเจีย แล้วก็
ไม้กวาดถุงมือ
ไม้กวาดถุงมือ
อะไรนะไอ้ที่เขาล้างล้างปูนอ่ะแม่เขาเรียกอะไรนะ
อะไร
ฟองน้ำเหรอ
ฟองน้ำฟองน้ำ
อ่า
แล้วก็จะเป็นเอ่อ
มีหลายรายการมาก
ตัวอะไรนะน้ำปู
ตะปูน็อตฮุกอะไรพวกนี้เป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองหมดอุปกรณ์สิ้นเปลืองนั่นแหละ
อืม สิ้นเปลือง เราขายให้ราคาส่งเลย
ขายเหมือนเททิ้งอ่ะ
เหมือนเททิ้ง
ใช่และยิ่งถ้าเป็นระบบ
ใช่
โรงงานหรือบริษัทรับเหมาเราผู้รับเหมายิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะ
อืม ยิ่งลดแล้วมีของแถมด้วยนะ
ใช่แล้ว
อืมมีของแถมด้วย แล้วก็มีของแถมมากมายตรงนี้เราช่วงโปรโมชั่นดีๆ
มี ให้เล่นเกมได้มั้งล้วงขึงล้วงไข่
ใช่ เมื่อคุณลูกค้าซื้อของจากร้านชุมพลเอาใบเสร็จไปลงข้างล่าง
หนึ่งพันบาทก็ได้เล่นแล้ว
หนึ่งพันบาทก็ได้เล่นแล้ว จะมีของแถมให้
โอ้มีทั้งกระเป๋าเป้มีทั้งเอ่อถุงผ้าที่จับงาน
ใช่ แล้วก็มีบัตรส่วนลด
อ่าบัตรส่วนลดในร้านชุมพลนะคะตลับเมตรตลับวา
ในร้านชุมพล อืม
อุ้ยเยอะอ่ะของจับอ่ะเพราะว่าเราเห็นไข่เป็นกระบะกระบะเลยนะแม่ไก่ฟักกันจนแบบว่าปวดตูดกันไปเลยทีเดียว
ค่ะ ปวด ปวดไปหมด
อ่า ปวดรูทเวล
ทเวลเลยเหรอ
เอ้าพูดภาษาสุภาพรูทเวล
อืม
ตอนนี้กลิ่นป๊อปคอร์นหอมมากเราลงไลฟ์กันไหมล่ะจะได้ไปกิน
ลงไลฟ์เหอะใช่เหอะ
จ้ะ วันนี้เกี่ยวก้อยร้อยเรื่องเล่ากับคุณแม่แอนเดียเนี่ยต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนลาเราต้องบอกก่อนว่าช่องทางการติดต่อเรามีทางไหนบ้าง
มีทั้ง ไลน์ แอดนะคะ TikTok
อ่าฮะ จ้ะ
Facebook นะคะหรือก็จะเป็นอีเมล
อ่า
นะคะแล้วก็ทั้งทั้งทางโทรก็ได้โทรเข้าร้านมา
โทรก็ได้โทรก็ได้ อย่าถามเบอร์จำไม่ได้
อูเบอร์มันยาวค่ะ แค่แค่คุณลูกค้า
จริง
search Google เข้าไปร้านชุมพล
เจอหมดเลยทุกช่องทาง
โลหะกิจแปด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 
แปดสี่ตัวนะแปดสี่ตัวนะจ๊ะ
ไม่ใช่สามตัวนะคะไม่ใช่เป็นพวกไอ้นี้นะคะพวกเขาเรียกนะ
อ่าคอลเซ็นเตอร์เหรอ
ไม่เขาเรียกอะไรที่เป็น
หวยเหรอ ไม่เคยเล่นน่ะ
พนันเว็บอะเว็บอะ
ไม่เคยเล่นเว็บพนันไงเป็นคนดี
เออมีลูกค้าเคยมาถามเหมือนกันเขาก็มา
คือเดียวกันหรือเปล่า
เออ อันนี้คือของคุณคุณจุดจุดจุดหรือเปล่าคะอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะคะตรงนี้
อ่า ของเราแปดเยอะกว่า
เราแปดสี่ตัว
แต่แปดห้าตัวก็ไม่ได้นะไม่ใช่ร้านเรา
เลยคะ ไม่ใช่นะคะจะมีหน้าลุงคุณลุงชุมพลเลยนะคะ
<laughs> ใช่แล้วตึกเราเด่นเป็นตระหง่านติดถนนใหญ่เลย
อ่ะ ติดถนนใหญ่แล้วก็ติดเอ่อ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าวิ่งผ่านอยากให้ดูตอนนี้ยังไม่มา
ยังไม่มาเลยนะคะรถวิ่งผ่านปิ้ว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 
ลงสถานีรามอินทรากมสี่
แล้วก็เดินย้อนขึ้นมาหน่อย
อยู่หน้าปากซอยรามอินทราสามสิบเอ็ดทับหนึ่งค่ะ
สิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะจะมีศาลใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็จะ
ใช่ตึกสีม่วง
แล้วถ้าเห็นก็จะมีนั่งร้านกาวไนท์นะคะ
อ่าเป็นนั่งร้านมือสองของทางญี่ปุ่นนั่นเอง
ใช่เรามีหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็จะเดินเข้ามาในตึกเจออะไรคะเจอเราสองคนนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะบ้าๆบอๆอยู่ทางหน้าละค่ะ
ใครอยากเอาสาระต้องเดินลึกเข้าไปในร้านอีกไปหาทางพีซี
ค่ะ
ใครอยากเอาความฮาต้องมาหาสองคนนี้แหละ
โอเคอันนี้ก็วันนี้เราไปช่างงานอะไรมั่ง ทางร้านล่ะซ่อม
งาน นอกจากจำหน่ายแล้วเรามีซ่อม
ซ่อม เช่า
เช่า
อืม
เคลมสินค้า
เคลมสินค้าแผนกอะไร
แผนกอะไรแล้วของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่ละแบรนด์ถูกต้อง
นะ ทุกแบรนด์นะคะ
มีไอ เอส โอรับประกันจ้า
อืม จ้า โอเคนะคะวันนี้ก็พี่เกี่ยวก้อยกับพี่อันนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคร
อยากกินป๊อปคัอร์นแล้วค่ะขอจบไลฟ์สัวัสดีครับ
บ สวัสดีคร บ
เป็นเจ้าหญิงต้องค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดิน
เขาป๊อปคอร์นคุณค่ะ